การ์ตูน Lovely Sakura ตอน ด้ายแดงแรงอธิษฐานรัก อี พี ที่ห้า
จริงๆ มันก็แอบแปลกอยู่เหมือนกันนะ เหมือนธันวาเขาจะรู้เลยว่าแก้วตาอยู่ที่ไหนบ้างในโรงเรียน แต่เรื่องนั้นมันก็ดีแล้วล่ะ ที่น่าหนักใจมันคือนภามากกว่า
นี่ขอบคุณ แต่ไม่ต้องเวอร์ขนาดทุกครั้งที่เจอนภาเดินมา ต้องเข้ามาจูงฉันขนาดนี้ก็ได้ ไม่รู้สิ แก้วตา ก็ผมเป็นห่วง มันเหมือนกับมีแรงดึงดูดอัตโนมัติ เอ่อ นี่ปล่อยมือแล้ว ขอโทษนะ ตาบ้าเอ้ย น่าเอ็นดูชะมัด สมแล้วที่เป็นคู่แท้ของฉัน นี่ฉันตกม้าตายซะแล้วสิ เอางี้แก้วตาเพื่อความอุ่นใจเราคอนแทคกันเอาไว้ดีกว่า เผื่อยายนั่นมาทำอะไรก็ทักมานะ
น่ะนภา เธอเป็นถึงควีนของโรงเรียนนี้ ฉันไม่เห็นว่าอะไรแบบนี้มันจะคูลตรงไหนเลย หนวกหูหน้าน้ำใส ฉันต้องใช้สมาธิ ไม่เห็นหรือไงโธ่เอ้ยนภา ไอ้คาถาหน้าขนลุกเนี่ย มันจะทำให้เธอมองเห็นอะไรกันแน่
มีเรื่องราวเล่าขานในตำนานว่าด้ายแดงผูกพันหัวใจเราไว้ แม้จะห่างไกลแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายเราจะพบกันในที่สุด เดินผ่านคืนและวันมันเนิ่นนาน ตามหาคนที่เป็นดังฝัน และเมื่อได้พบเธอในสักวัน หัวใจฉันจึงรู้ว่าใช่ ด้ายแดงนั้นนำพาให้เจอกัน คู่แท้ที่ตามหามานานแสนนาน ไม่มีอะไรจะพรากเราไป
เอาละจ้าไม่ต้องเกี่ยงงอนไม่ต้องแย่งกันยังไงความรักของพี่เนี่ยก็มีให้ครบทุกคนเลย
โหย ก็แบบนี้ทุกที พี่ภพไม่เลือกใครสักคนละคะ พี่ภพจะบอกว่ามันมีมากพอให้ทุกคนสินะ
<laughs> ก็แหมต้องแบบนี้สิจ๊ะจำคำพูดพี่ได้ด้วยทุกประโยคเลยแสดงว่าเป็น เอฟ ซี ตัวจริง
เห็นไหมล่ะคะ เดาผิดซะที่ไหน พี่ภพเนี่ยลื่นเป็นปลาไหลตามเคย อะไรกันเนี่ยอยู่ๆฟ้าก็ครึ้มๆขึ้นมาอากาศแปรปรวนชะมัด ยายนภานี่นะไปเจอเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นจะไม่ให้อภิสิทธิ์พิเศษอะไรอีก โหยคิดว่าตัวเองเป็นใครกันเนี่ยใช้อำนาจบาดใหญ่ซะเคยตัวไปแล้ว ทันดนัยอย่ามาทำหน้าแบบนี้นะนายก็รู้ว่านายกับฉันมีข้อตกลงอะไรกัน ครับครับเข้าใจแล้วน่ะผมสำนึกในบุญคุณที่ผมมีหน้ามีตาในโรงเรียนนี้ได้ก็เพราะนภานั่นแหละ ในเมื่อรู้ตัวว่าเป็นผู้น้อยก็ดีแล้วให้มันว่างง่ายๆหน่อยอย่ามาทำแข็งข้อกับฉัน จากนี้ต่อไปสร้างสถานการณ์นี้ซะให้ยายนักเรียนทุนนั่นไปเจอกับธนภพบ่อยๆ แต่ว่าหมอนั่นเป็นเสือผู้หญิง ก็เพราะแบบนั้นไง
เอ้ามีคนบอกฉันว่าลิสาข้อเท้าแพลงอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมาเป็นนาย
นั่นสิ มีคนฝากมาบอกผมว่ามีสาวอยากจะสารภาพรักกับผมตรงนี้ อย่าบอกนะว่าเป็นแก้วตาน่ะ
เปล่านะไม่ใช่ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย
<laughs> ถ้าใช่ก็ไม่ต้องเขินหรอกนะ
ถ้าท่านว่า มาแก้วตามาทางนี้เถอะให้ตายสินัดเอาไว้เธอนี่มันขี้ลืมจริงๆอ่ะเอ๋น่ะนัดเอาไว้
ฮะ อะไรกัน ดูเหมือนว่าคนนี้จะเจ้าที่แรงซะแล้วสิ
อะไรนะนายเปิดโทรศัพท์ของน้องสาวนายขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งแล้วมันก็ดับไป แล้วในข้อความของ message นั่น ใช่มันเป็นชื่อของธนภพถึงแม้ว่าจะเป็น account หลุมแต่ผมก็ไม่แน่ใจมันไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวสิให้ฉันเรียบเรียงก่อนสรุปว่าน้องสาวนายโดนเสือผู้หญิงที่นี่หลอกลวงนายก็เลยกลัวว่าฉันจะโดนแบบนั้นเหรอ งั้นที่นายโกรธเป็นฟืนเป็นไฟก็ เออก็ก็แค่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครอีกน่ะ ทางที่ดีอยู่ห่างๆธนภพเอาไว้ อีตาซุนเดเระเอ้ยเป็นห่วงฉันสินะตั้งแต่ฉันได้มองเห็นด้ายแดงของฉันกับนายมันก็ทำงานดีเกินคาดแฮะ
นภา สวดอีกแล้วงั้นเหรอ เกือบแล้วเหมือนมีอะไรบังอยู่ฉันต้องมองเห็นให้ได้ว่าสิ่งนั้นที่เชื่อมโยงระหว่างพวกมันคืออะไร
โถ่เอ้ย พลังของฉันมันอ่อนแรงเกินไป ฉันพยายามที่จะช่วยแล้วนะ แต่อย่างน้อยก็ขัดแข้งขัดขาหล่อนได้อยู่
ทำไมกัน ฉันฝัน ฉันมองเห็นทุกอย่างเลือนลาง แต่สิ่งนี้เท่านั้นที่ฉันมองไม่เห็นสักที ไม่ได้ ฉันต้องได้รู้ว่ามันคืออะไร ฉันจะหาวิธีที่จะทำลายมัน หนักแล้วนภาให้ตายเถอะ ฉันชักจะกลัวเธอแล้วนะเนี่ย
ไม่ว่าจะมองยังไง คนที่ทำก็คงไม่พ้นธนภพ แต่หมอนั่นอาจจะมีพ่อแม่ออกแนวว่าลูกฉันเป็นคนดี ดังนั้นเราต้องหาหลักฐานที่มันแน่นหนากว่านี้ ขอให้เปิดได้อีกสักครั้งเถอะ น้องพี่ช่วยพี่ด้วยนะ พี่จะลากตัวคนผิดเข้าตาราง
พี่ภพคะ หนูพูดความจริงนะคะ ทำไมพี่ภพถึงไม่รับผิดชอบหนู
นี่มันอะไรกันเนี่ย เราก็ไม่ได้ฝันเห็นเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว เรานี่จริงๆเลย มีแต่คนอยากจะจับ นี่น้องอย่าทำแบบนี้ เอาอะไรมาพูดน่ะ พี่เสียหายนะ
ก็หนูพูดความจริงนี่คะพี่ภพ หนูน่ะท้องกับพี่ภพ
ใช่แล้วคนที่กำลังทักเรื่องนี้พี่น่ะพาหนุ่มโอกิมาผิดคนนะคะ ก็ให้คิดซะว่าธนภพเนี่ยเขาเปลี่ยนบรรยากาศโกรกผมก็แล้วกัน ถ้าถูกใจ อี พี นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ขึ้นฟีดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ถ้าดูแล้วชอบไม่อยากพลาด อี พี ถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยนะคะ บ๊ายบาย